ถ้าเราจะพูดถึงแมนนี่ ปาเกียวนะครับคงไม่ต้องมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่เกี่ยวกับ การเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของวงการมวยโลกนะครับความสำเร็จมากมายครับเกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับหลังจากที่สร้างความสำเร็จบนเวทีแล้วเป้าหมายต่อไปของปาเกียวเนี่ยคือเส้นทางสายการเมืองครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้นะครับวันนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่าทำไมครับเส้นทางที่แมนนี่ ปาเกียวตั้งความฝันเอาไว้กับการที่จะก้าวไปถึงเป็นผู้นำหรือเป็นประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับมันอาจจะไปไม่ถึงความสำเร็จทั้งที่เขานั้นเต็มไปด้วยชื่อเสียงเต็มไปด้วยการยอมรับและเป็นฮีโร่ของคนทั้งชาติ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ เรื่องราวของนักสู้ของนักชกนะครับ ซึ่งมีหลากหลายมิตินะครับที่นำมาเสนอให้กับทุกคนนะครับ ขอบคุณกันก่อนเลยนะครับสำหรับการชื่นชอบในคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับ ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Main Stand Thailand ครับ ผมเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ครับ มันมีอยู่คำพูดหนึ่งครับที่ปาเกียวประกาศเอาไว้นั่นก็คือผมเป็นนักสู้ครับ ผมจะสู้ทั้งในและนอกสังเวียน นั่นคือช่วงเวลาเริ่มต้นของการเป็นนักการเมืองของเขา ซึ่งเจ้าของแชมป์โลก แปด รุ่นเนี่ยนะครับใฝ่ฝันมานานแล้วครับ ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักการเมืองที่ได้รับความนิยมของฟิลิปปินส์ ซึ่งเขาทำได้อย่างที่ตัวเองต้องการเลยครับ เพราะชื่อเสียงที่มันสะสมมานะครับ เขาแทบจะเป็นพระเจ้าฮะของคนฟิลิปปินส์นี่คือคนท้องถิ่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศครับและได้รับการยอมรับในแวดวงมวยสากลเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบ ปีเนี่ยแน่นอนครับพอก้าวสู่เส้นทางของการเลือกตั้งเนี่ยคะแนนนิยมแบบล้นหลามครับเพราะใครๆก็ชื่นชอบปาเกียวครับชื่นชอบมากกว่านักการเมืองแน่ๆครับเพียงแต่ว่าเมื่อคุณเข้าสู่วงการของการเล่นการเมืองมันจะไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับต่อให้ปาเกียวนะครับถ้าลองจินตนาการตามนะครับปาเกียวในภาพของการเป็นนักมวยนะคนชื่นชอบในฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะอย่างที่บอกครับความยิ่งใหญ่ของเขามันมันมันเกินคำบรรยายแน่ๆแต่พอคุณลงสมัครเป็นนักการเมืองเมื่อไหร่ไอ้ความชื่นชอบความนิยมตรงนั้นเนี่ยมันจะลดระดับลงมาแน่ๆครับ เพราะมันก็จะมีกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับกลุ่มพรรคการเมืองของเขาพูดง่ายๆคือประชาชนทุกคนเนี่ยมันมีหมุดหมายอยู่แล้วครับว่าเป็นสาวกของพรรคนี้พรรคนี้พรรคโน้นแล้วแต่เมื่อใดก็ตามแต่ครับเมื่อปาเกียวประกาศตัวอยู่กับพรรคนี้ฝ่ายที่เชียร์พรรคอื่นๆก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมไม่รู้สึกเหมือนเดิมตอนที่ปาเกียวเป็นนักมวยซึ่งนั่นคือความเสี่ยงครับที่มันต้องเกิดขึ้นแน่ๆแต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมปาเกียวต้องอยากเป็นนักการเมืองล่ะในเมื่อคุณประสบความสำเร็จขนาดนั้นคือพูดง่ายๆคือลอยตัวไปแล้วเป็นฮีโร่เป็นตำนานของคนทั้งประเทศจะเอาไอ้เรื่องเหล่านี้มาอยู่บนความเสี่ยงทำไมตรงจุดนี้ปาเกียวก็พูดเสมอครับว่าเขาอ่ะมีความตั้งใจอย่าง มุ่งมั่นแน่วแน่มากๆครับเพราะเขาเป็นหนึ่งในคนฟิลิปปินส์ที่เติบโตขึ้นมาภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ค่อยได้รับการดูแลหรือการเหลียวแลจากผู้มีอำนาจดังนั้นเมื่อถึงจุดสูงสุดครับที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดและมีครบทุกอย่างชื่อเสียงเงินทองอำนาจการให้เกียรติเขาจะคิดว่าตัวเองเนี่ยพบเจอปัญหาเชิงโครงสร้างมาไม่น้อยและต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนกลุ่มใหญ่คนภายในประเทศเนี่ยให้มันดีขึ้นให้มันลืมตาอ้าปากได้บ้าง เขายืนยันเลยครับว่าการเติบโตของเขาเนี่ยมันลดทอนโอกาสไปเยอะมากครับเขาต้องออกจากโรงเรียนมาดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยตั้งแต่อายุสิบสี่ปีมันเป็นทางเดียวที่เขาจะรอดตายได้ครับเขาเสียสละทุกอย่างเพราะอะไรเพราะว่าขาดพื้นฐานหรือโครงสร้างที่ดีจากหน่วยงานภาครัฐครับเพราะเขาไม่มีทางที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปกติได้โดยที่เติบโตขึ้นมาและมีหน้าที่การงานที่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้มันเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะความยากจน เพราะการศึกษาสิ่งที่เขามีก็คือความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นนักมวยเนี่ยแหละครับลองดูวัดดวงเสี่ยงดวงดูและอีกเหตุผลก็คือถ้ามองให้ลึกแล้วมันอาจจะเป็นการเพื่อต่อยอดความสำเร็จเมื่อคุณก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้นะฮะถ้าแขวนนวมไปแล้วใช้ชีวิตตามปกติความนิยมชื่อเสียงมันอาจจะค่อยๆลดน้อยลงไปครับตามสถานะครับเป็นเรื่องปกติซึ่งบางคนอาจจะพึงพอใจนะครับแต่กับปาเกียวเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยมันต้องไปต่อได้แล้วเวทีการเมืองก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะเข้าไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงปรัชญาทางการเมืองของแมนนี่ ปาเกียวเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าเพื่อพระเจ้าและคนจนนี่คือ motto หลักเลยครับที่เขาใช้หาเสียงในการลงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของฟิลิปปินส์นะครับเมื่อปี สองพันเจ็ด แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะแพ้การเลือกตั้งนะครับพร้อมกับเสียงค่อนขอดจากบรรดาคู่แข่งบนเวทีการเมืองเนี่ยที่บอกว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียไอคอนนักชกเช่นเขาไปคือประมาณว่าเป็นนักชกเป็นนักมวยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันดีอยู่แล้วอย่ามาอยู่ในแวดวงการเมืองเลยแต่อย่างที่บอกครับเลือดนักสู้ไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วครับปาเกียวเอาใหม่ครับลงสมัครเลือกตั้งสสอีกครั้งครับในปี สองพันสิบ และครั้งนี้เขาชนะการเลือกตั้งครับและดำรงตำแหน่งถึงสองสมัยก่อนที่จะเบนเข็มมาลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาและได้รับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ครับหลังจากนั้นนะครับปาเกียวก็เริ่มสานต่อครับทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันควรจะต้องเป็นใช้งบประมาณของตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นทุนสนับสนุนโครงการพัฒนาที่จำเป็นอย่างยิ่งให้กับฟิลิปปินส์ครับทั้งเรื่องของการศึกษาและเรื่องของกีฬาอย่างที่เขาบอกเอาไว้รวมถึงเป็นกระบอกเสียงครับในการผ่านร่างกฎหมายจำนวนไม่น้อยจนรักษาฐานเสียงของคนรากหญ้าได้อย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าระยะเวลาตรงนั้นครับบรรดาผู้สันทัดกรณีในแวดวงการเมืองของฟิลิปปินส์ก็ยังมองว่าวิธีการของปาเกียวเนี่ยมันก็ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ดีครับวินนี่มอนซอสนะครับคนนี้เป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์บอกว่าแนวทางการเล่นการเมืองของปาเกียวเนี่ยมันอาจจะใช้คำว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมครับเพราะทั้งที่การสื่อสารหรือคำพูดของเขาเนี่ยพยายามทำอยู่ทุกสิ่งอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ยังทำงานร่วมกับบรรดานักการเมืองหน้าเก่าๆครับที่ถูกตราหน้าว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันต่างๆมานานหลายๆปีมันคล้ายกับว่าเมื่อปาเกียวเข้าไปอยู่บน เส้นทางของนักการเมืองแล้วนะครับกลุ่มคนที่อยู่รอบตัวเขาอะนะครับสมาชิกเพื่อนร่วมพรรคหรือทีมงานของเขาเนี่ยมันก็ยังเป็นหน้าเดิมๆครับที่คนฟิลิปปินส์ก็รู้สึกว่าฉ้อโกงโกงกินนู่นนี่นั่นต่างๆอีกคนหนึ่งครับราฟ บาโทโรเมียนะครับคนนี้เป็นนักข่าวสายมวยครับของ The Athletic เขียนบทความมาเลยครับวิเคราะห์เรื่องของปาเกียวกับการเมืองบอกว่าการเมืองจะเพิ่มโชคชะตาและวาสนาแต่จะทำให้คะแนนนิยมของเขาตกลงครับและทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นครับอย่างที่ทั้งวินนี่มอนซอสและก็ราฟ บาโทโรมิวบอกไว้ปาเกียวต้องเผชิญหน้ากับสิ่งท้าทายใหม่ๆครับที่เขาไม่เคยเจอนั่นก็คือการที่ได้เห็นคนฟิลิปปินส์บางส่วนตั้งคำถามกับตัวเขาครับสงสัยกับนโยบายของเขาและไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในฐานะการเป็นนักมวยครับอย่างที่บอกครับความชื่นชมความชื่นชอบการให้เกียรติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันเป็นนักการเมืองอันเนี้ยมันเริ่มมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งกลุ่มแล้วและสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็เริ่มถูกตั้งข้อสงสัยและไม่ได้รับการชื่นชอบหรือยอมรับแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วครับครั้งหนึ่งครับปี สองพันสิบหก ครับโหปาเกียวโดนหนักเลยฮะเพราะเคยกล่าวโจมตีกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับบอกว่าหากผู้ชายจับคู่กับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงจับคู่กับผู้หญิงพวกเขาก็ย่ำแย่ไม่ต่างจากสัตว์รุนแรงมากครับเป็นการจุดชนวนเลยครับทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงมากๆในฟิลิปปินส์ขึ้นและมันถึงขั้นว่า ไนกี้ ครับผู้สนับสนุนรายใหญ่ของปาเกียวเนี่ยตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเขาเลยครับแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาขอโทษภายหลังแล้วก็ตามนี่คือตัวอย่างคร่าวๆครับของชีวิตของการเป็นนักการเมืองมันไม่มีใครชอบคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีใครเกลียดคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กับคนอย่างปาเกียวที่มาจากจุดที่ได้รับการชื่นชมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันย่อมลดระดับลงมาเขาเริ่มสูญเสียความนิยมส่วนตัวไปครับเพียงแต่ว่า backup ที่ดีก็เป็นผลประโยชน์ภายใต้การอยู่ฝั่งเดียวกับโรดิโก ดูเตเต้ครับประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เนี่ยซึ่งได้รับความนิยมจากประชาชนอย่างมากครับกับนโยบายปราบปรามยาเสพติดมันจึงทำให้ MannyPacquiao นั้นยังรักษาพื้นที่อำนาจเอาไว้ได้ครับแม้ทางดูเตเต้เนี่ยจะโดนวิจารณ์จากต่างชาติเยอะแยะมากมายครับแต่ผลสำรวจความนิยมจากประชาชนนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ชี้ว่าประชาชนชาวฟิลิปปินส์ยังพึงพอใจในรัฐบาลของประธานาธิบดีดูเตเต้สูงถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าครับซึ่งแน่นอนครับการที่ปาเกียวอยู่ฝั่งเดียวกับผู้นำของประเทศภายใต้สังกัดพรรค พี ดี พี ลาบันมันก็ยังทำให้เส้นทางของเขานั้นสดใสและมีโอกาสที่จะก้าวไปถึงตำแหน่งที่สูงขึ้นใช่ครับมันมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่ หลายๆคนพูดถึงแล้วก็วิเคราะห์ครับว่าปาเกียวกำลังกรุยทางครับและถูกวางตัวว่าจะก้าวไปเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของฟิลิปปินส์เพียงแต่การเมืองครับมันไม่เคยมีมิตรแท้และศัตรูถาวรครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปาเกียวกำลังเรียนรู้กับมันอยู่สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง ครับปีนี้ครับตามรัฐธรรมนูญของฟิลิปปินส์เนี่ยอนุญาตให้ประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งได้เพียงสมัยเดียวระยะเวลาสูงสุดคือ หก ปีและหากดำรงตำแหน่งมาแล้วเกิน สี่ ปีจะไม่สามารถลงรับสมัครเลือกตั้งได้อีกเพราะฉะนั้นโรดริโก ดูเตเต้จึงมองหาทายาทครับที่จะส่งไม้ต่อไปตอนแรกก็คาดการณ์ครับว่ามาแน่ครับ MannyPacquiao จะเป็นคนนั้นแน่ๆดูเตเต้จะผลักดันให้ปาเกียวนั้นก้าวไปสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีแน่ๆแต่ปรากฏว่า สุดท้ายแล้วคนที่ดูเตเต้เลือกเนี่ยนะฮะกลายเป็นซาร่าดูเตเต้คาปิโอลูกสาวของเขาครับวัย สี่สิบสาม ปี โอ้โห เหมือนโดนหักหลังไกลๆครับสร้างความไม่พอใจให้กับปาเกียวอย่างมากครับมันเหมือนเป็นการสอนมวยไปในตัวครับอยู่บนเวทีแล้วโดนโดนชกเข้าไปแบบเต็มหน้าเลยครับแล้วหมัดนี้เป็นการกระตุ้นเลยครับว่าเฮ้ยการเมืองมันไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรหรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหนักไปมากกว่านั้นนะครับบรรดาสมาชิกในพรรคก็เห็นด้วยกับดูเตเต้ครับนั่นหมายความว่าเสียงโหวตส่วนใหญ่ภายในพรรคสกัดกั้นไม่ให้ปาเกียวนั้นลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครับถ้าตรงนี้ว่าหนักแล้วนะครับยังครับถัดมาอีกไม่นานครับมีการเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับกับแคนดิเดตในการลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีจากตอนแรกเนี่ยวางไว้ที่ลูกสาวของดูเตเต้แต่ล่าสุดมีการเปิดตัวบองบองเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ครับบุตรชายของอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้นำเผด็จการที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตโอ้ฉ้อโกงขโมยเงินประเทศเนี่ยไปหลายพันล้านดอลลาร์ครับจนประชาชนนั้นลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ต้องสละอำนาจเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก แม้ว่าจะมีชื่อเสียงด้านลบของผู้เป็นพ่อนะครับแต่ว่ามาโกสจูเนียร์เนี่ยก็ยังได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดอิโลคอสนอร์เต้บ้านเกิดของเขาเองก่อนที่จะได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปี สองพันสิบ ครับและกลายเป็นนักการเมืองที่ได้รับความนิยมอย่างมากทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ลองนึกภาพนะครับเมื่อคุณมีนักการเมืองรุ่นใหม่ที่ได้รับความนิยมทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์อย่างบองบองเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์มาร่วมมือรวมพลังกับซาร่าดูเตเต้คาปิโอลูกสาวของอดีตประธานาธิบดีที่ได้รับความนิยมทางตอนใต้ของประเทศเพื่อลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะฮะมันยิ่งแบบเป็นการรวมพลังจนมองเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าปาเกียวกลายเป็นมวยรองเลยครับโอกาสน้อยเลยครับคราวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่คำพูดเดิมครับ The Pac-Man ย้ำเสมอครับว่าผมเป็นนักสู้ครับผมจะสู้ทั้งในและนอกสังเวียนและเขาก็พูดมาอีกครั้งในวันที่ประกาศตัวครับลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีและเวลานี้ถ้าสำรวจจากโพลนะครับคะแนนนิยมของเขาเนี่ยตามหลังมาโกสจูเนียร์แทบไม่เห็นฝุ่นครับหนักกว่านั้นคือปาเกียวเนี่ยมักจะถูกโจมตีครับในเรื่องของการขาดความรู้ด้านกฎหมายและการศึกษายิ่งทำให้เสียคะแนนนิยมลงไปอีกครับถึงขั้นมีการพูดว่าต่อให้มาโกสจูเนียร์จะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแต่โอกาสของแมนนี่ปาเกียวมันน้อยกว่านั้นมากครับแทบจะปิดประตูไปเลยครับนั่นคือเหตุผลไล่เรียงมาทั้งหมดครับว่าทำไมโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำประเทศของปาเกียวเนี่ยมันเริ่มดูริบหรี่ลงเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันได้ก็คือการก้าวข้ามครับจากขวัญใจของคนทั้งประเทศมาสู่เส้นทางการเมืองเนี่ยไม่ได้เป็นการการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าคุณจะชนะการเลือกตั้งเพราะว่าการเมืองครับมันลึกลับซับซ้อนมันจำเป็นต้องอาศัยอีกหลายๆอย่างครับประสบการณ์ connection อำนาจวาสนาเข้าตามถูกช่องหรือเปล่าอยู่ภายใต้การดูแลของผู้มีอำนาจณเวลานั้นจริงๆหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ปาเกียวต้องเรียนรู้ครับมันไม่ใช่เป็นเวทีมวยที่ขึ้นไปแล้วประจันหน้ากันตัวต่อตัวใครเก่งกว่าใครแกร่งกว่าใครหมัดหนักกว่าชนะไปไม่ใช่แบบนั้นครับการเมืองมันมีองค์ประกอบมีปัจจัยที่จะสามารถเป็นตัวแปรให้กับผลลัพธ์ได้เยอะแยะมากมายเราลองยกตัวอย่างของคนกีฬาที่ก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำของประเทศนะครับเราอาจจะนึกถึงจอร์จเวอาร์ครับอดีตดาวเตะระดับบัลลงดอร์ซึ่งกลายเป็นผู้นำของไลบีเรียแต่กว่าที่จะชนะการเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหเวอาร์ก็ผ่านมาหลายสมัยนะครับแพ้แล้วแพ้อีกจนกระทั่ง เอาชนะได้สำเร็จบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของเวลาจริงๆครับขึ้นอยู่กับว่าแมนนี่ ปาเกียวยังคงมุ่งมั่นกับเป้าหมายของเขาเหมือนเดิมหรือถ้าอยากจะก้าวมาเป็นผู้นำของประเทศเขาอาจจะต้องย้อนกลับไปดูครับว่าในวันที่ตัวเองนั้นเริ่มต้นเส้นทางของการเป็นนักมวยในวันที่มันยังแพ้แล้วแพ้อีกในวันที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเขาผ่านมันมาได้ยังไงนั่นแหละครับเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เขาผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปได้เพื่อจะต่อสู้ในการชิงชัยครั้งต่อไปหรือเพื่อจะทำให้ตัวเองนั้นพัฒนาขึ้นเพื่อจะเอาชนะใจคนทั้งประเทศได้รอติดตามครับว่าความฝันนอกสังเวียนของแมนนี่ ปาเกียวจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับสำหรับ แฟนๆของ The Pac-Man นะครับและถ้าใครเป็น big fan ของแมนนี่ ปาเกียวนะครับใน Fist Club ของเราเนี่ยโอ้โหมีคอนเทนต์เกี่ยวกับปาเกียวเยอะแยะมากมายครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับ The Pac-Man ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ